หลังเกษียณก็อยากจะไปปฏิบัติธรรมมากกว่าแต่นี้ก็ด้วยด้วยสถานการณ์มันพาไป มันเป็นอย่างนี้แล้วมีพี่น้องประชาชน อยากพบอยากเจออย่างนี้แล้วแล้วก็ท่านผู้การทหารบกก็ให้มาช่วยงานมันก็เลย ต้องไปอย่างนี้ก่อนช่วย
อืม
ช่วยช่วยดูแลในส่วนที่ความคิดความอ่านเราพอมีครับ ดูแลลูกหลานเราด้วย มัน ก็เป็นในฐานราชองครักษ์พิเศษแล้ว
อ๋อก็ไม่ได
อ๋อไม่ได้จะมีข้อหนึ่ง
้
ข้อหนึ่งเลยว่าพระเจ้าอยู่หัวว่าจะต้องเป็นกลางทางการเมืองนะ
อืม ค่ะอืม
ก็ ไม่มีทางที่จะ
ไปกันได้อืม
ลาออกอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ต้อง
เลือกแล้ว
ต้องรับใช้ท่านไปจนจนตาย
ค่ะ
ตอนแรกก่อนก่อนที่จะตัดสินใจที่จะบอกว่าไม่เล่นการเมืองนี่กับชื่อเสียงที่เรามีความนิยม
อืม
ไม่ได้คิดมาก
ที่เราไม่ไม่มันเป็นการตัดสินใจที่ยากไหมหรือว่า
ไม่อยาก
ไม่ยาก
ตัดเลยเพราะว่า คิดเองเพราะว่า ไม่เคยไม่เคยคิดเพราะว่าการเมืองก็ดีนะก็ ก็แม่ทัพเอง พร้อมที่จะสนับสนุนพี่ๆน้องๆนักการเมืองในทำในเรื่องที่ดี คนเราก็ คนเราก็มีบ้างนั่นแหละที่บางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะ มีอีกมุมนึงก็ก็แล้วแต่ท่านแต่ว่าสิ่งที่
วางบนหัวเลย
ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยเราต้องสนับสนุน
อืม
ไม่ใช่ว่าแม่ทัพไม่ยุ่งการเมืองไม่คบการเมืองไม่ใช่นะคบ
อืมอืม
รู้จักหลายท่านเลยเลยเนี่ยท่านนายกเองก็ก็รู้จัก
อืม
ดี เราก็สนับสนุนอยู่แล้วในเรื่องทำเพื่อประเทศชาติ
ค่ะ
อยากจะไปคิดว่านักการเมืองไม่ดีนะครับ ตัวแม่ทัพก็ว่าดีแต่ว่าเราก็ขอขออยู่แบบนี้แหละ เราไม่ทัพพูดแล้ว
มีระยะห่าง
เราก็ขอเป็นเราไม่ขอไปเพราะว่ามัน จริงๆแล้วหลังเกษียณก็อยากจะไปปฏิบัติธรรมมากกว่าแต่นี้ก็ด้วยด้วยสถานการณ์มันพาไป มันเป็นอย่างนี้แล้วมีพี่น้องประชาชน อยากพบอยากเจออย่างนี้แล้วแล้วก็ท่านผู้การทหารบกก็ให้มาช่วยงานมันก็เลย ต้องไปอย่างนี้ก่อนช่วย
อืม
ช่วยช่วยดูแลในส่วนที่ความคิดความอ่านเราพอมีครับ ดูแลลูกหลานเราด้วย
อืม